เอ๊สงสัยคนกัมพูชาจะเหมือนกันทั้งโลกนะครับ เพราะล่าสุดชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ ก็ได้ทำอะไรเปิ่นๆนะครับ เพราะดันไปเจอข้าวหอมมะลิของคนไทย ที่เอาไว้ขายคนเอเชีย ก็เลยมีภาษาเขมรเขียนอยู่นะครับ ซึ่งตอนแรกแกก็เข้าใจว่าเป็นข้าวของคนเขมร แต่มางงตรงที่ เอ๊ะทำไมข้าวของเขมรถึงเขียนคำว่า Make in Thailand ซะอย่างนั้น ก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟัง เนื้อหาสาระของคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์โดยอัตโนมัติทุกๆ ครั้งที่ได้ยินเสียงของนาด้วยกันละกันนะจ๊ะ ใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก สำหรับในคลิปนี้นาก็จะมาเล่าถึงความอีหยังวะของคนเขมรกันอีกแล้ว โดยมันมีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งของเขมรนะครับ ซึ่งก็น่าจะอยู่ที่ต่างประเทศ ถ้าจะให้เดาเนี่ยน่าจะอยู่ในแถบยุโรปนะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ โดยคนนี้เนี่ยเขามีการเข้าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ต่างประเทศ ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ หลักๆก็จะขายอาหารที่มันเป็นของคนเอเชียและสิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือ เขาได้ไปเห็นข้าวที่มันเป็นข้าวแบบถุงๆถุงใหญ่ๆห้ากิโลกรัมอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีภาษาเขมรติดอยู่ ซึ่งตอนแรกแกเนี่ยก็ดีอกดีใจว่าประมาณว่า โอ้สินค้าของเขมรมาขายถึงที่นี่เลยเหรอ แต่พอแกดูไปดูมานะครับ แกก็ไปเอ๊ะ ตรงที่ว่าทำไมข้าวของเขมรมันถึงได้มีคำว่า Product in Thailand แปะอยู่ซะอย่างนั้น ซึ่งกลายเป็นว่าเขาเนี่ยรู้สึกเจ็บปวด ว่าทำไมข้าวของเขมรแต่ดันทำขึ้นที่ประเทศไทย ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนชาวกัมพูชาที่เป็นเกษตรกรจะได้ประโยชน์อย่างไร แกก็บ่นเอาไว้ประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามน้าเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ทุกๆคนฟังกันแล้ว เพราะมีคนกัมพูชาหลายต่อหลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ คือข้าวที่แกไปเห็นเนี่ยมันยี่ห้อ Asian Best นะครับ ซึ่งด้านบนของข้าวเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่า ไทยหอมมะลิไลท์ซึ่งแปลเป็นไทยก็ตรงตัวนะครับ ข้าวหอมมะลิที่มาจากประเทศไทย แล้วถ้าหากเราสังเกตดูดีๆ มันจะมีคำว่า มิลาโกซาซึ่งก็เป็นคำว่าข้าวหอมมะลินั่นแหละ แต่เป็นภาษาฟิลิปปินส์นะครับ แน่นอนมันก็มีภาษาเวียดนามถัดมารวมถึงภาษาเขมรด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือข้าวหอมมะลิของคนไทยนั่นแหละ แต่คนไทยเนี่ยด้วยความหัวใสก็เลยมีการใส่หลาย ๆ ภาษาเอาไว้เพื่อที่จะเป็นการเอามาขายให้กับคนเอเชียที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยได้ซื้อไปรับประทานกัน มันก็เลยมีหลาย ๆ ภาษาเขียนเอาไว้ แต่ด้านล่างของถุงข้าวก็จะมีเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า Product of Thailand ซึ่งก็คือสิ่งของนี้ทำจากประเทศไทยนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ทำให้คนกัมพูชา เข้ามาถกเถียงกันเป็นอย่างมาก ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่อินฟูคนนี้เขาได้โพสต์คลิปนี้ลงไปนะครับ ก็มีคนเขมรแห่เข้ามาคอมเมนต์มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคอมเมนต์ ในระยะเวลาเพียงแค่ หก ชั่วโมงเท่านั้นก็ไม่น่าเชื่อนะ หลักๆคนเขมรดันเข้าใจผิดว่าข้าวที่คนไทยเอามาขายเนี่ยมันเป็นข้าวของเขมร เพราะมีภาษาเขมรติดอยู่ด้านหน้า ก็ไม่เข้าใจพวกเขาเหมือนกันว่าใช้ตรรกะอะไรทำไมถึงคิดแบบนั้น แล้วก็เข้าใจกันแบบนั้นแทบจะทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ก็ยังดีมีเขมรบางคนที่พอจะรู้เรื่องแต่หลักๆจะเป็นคนเขมรที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ได้เข้ามาอธิบายประมาณว่า ข้าวที่พวกคุณเห็นเนี่ยในฐานะที่ฉันทำงานอยู่ในต่างประเทศ ฉันจะบอกว่ามันคือข้าวที่มาจากประเทศไทย แต่พวกเขาใส่ภาษาของหลายๆชนชาติเอาไว้เพื่อที่จะขายให้กับพวกเราชาวเอเชีย สิ่งที่ฉันอธิบายนี้ไม่แน่ใจว่าพวกคุณจะเข้าใจหรือเปล่า แต่มันเป็นแบบนั้น หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปลองฟังคอมเมนต์บางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาเห็นข้าวไทยเนี่ยดันมีอักษรเขมรเขียนอยู่ที่หน้าถุง พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเขมรขายข้าวให้ประเทศไทยและเวียดนาม และหลังจากนั้นพวกเขาก็นำข้าวของเรามาขายต่อ ในตอนนี้ข้าวเขมรกลายเป็นข้าวของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่เลยข้าวของเขมรไม่มีการส่งออกออกไปต่างประเทศ แต่ด้วยข้าวของเขมรมีคุณภาพใครๆก็อยากจะเอาไปเป็นเจ้าของ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะไม่ใช่ข้าวของเขมรก็ไม่แปลกน่าจะเป็นข้าวของคนไทย เพราะขนาดที่เขมรสินค้าเขมรแท้ๆยังไม่ค่อยมีขายเลย ส่วนมากจะเป็นสินค้าที่รับมาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่มีการส่งออกข้าวเขมรไปต่างประเทศบ้าง เราควรที่จะสนับสนุนเกษตรกรของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือเรื่องที่แปลกมากๆ รัฐบาลเขมรจะต้องออกมาอธิบาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นข้าวของประเทศไทย กัมพูชาไม่มีตลาดในการส่งออกเหมือนประเทศอื่นๆเขา กัมพูชาจำเป็นต้องรับสิ่งต่างๆที่อยู่จากต่างประเทศเข้ามาเสียมากกว่า และนี่คือสิ่งที่ชัดเจนของการบริหารประเทศของผู้นำที่ผิดพลาด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือข้าวของไทย แต่เจ้าของร้านรู้ว่าคนเอเชียเข้ามาซื้อที่นี่บ่อย เลยตั้งชื่อให้คนเขมรอ่านได้ด้วย ฉันเนี่ยทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ฉันรู้เรื่องพวกนี้ดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงเวลาช่วยเกษตรกรเขมรหาทางออกแล้ว สินค้าเขมรดีๆมีเยอะแยะ ทำไมไม่ทำให้โด่งดังในต่างประเทศบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสงสัยว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องรู้ข้อมูลทั้งหมดนี้หรือไม่ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ถ้าอนาคตประเทศไทยหรือเวียดนาม ใช้รูปปั้นวัดอังกอร์เข้ามาใส่ในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง มันจะทำให้ชาวต่างชาติไม่สับสนหรอ ว่าวัดอังกอร์เป็นของใครกันแน่ มันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ถ้าหากสินค้าของต่างชาติที่ไม่ใช่ของคนเขมรแท้ๆ จะมีโลโก้หรือเป็นสัญลักษณ์ของคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือหลักฐานชั้นดี ไทยและเวียดนามมีตลาดส่งออกเยอะ และข้าวพวกเขามีไม่เพียงพอ นี่คือเหตุผลที่เขารับข้าวจากกัมพูชาไปขายต่อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะสนับสนุนสินค้าของกัมพูชานะ ข้างหน้าควรที่จะใส่คำว่า Product of Cambodia น่าจะดีกว่า เพื่อให้ชาวต่างชาติรู้จักสินค้าเขมรมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันรู้สึกเศร้ามากที่สินค้าของเรากลับถูกขายโดยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าความจริงก็คือสินค้าเขมรมีคุณภาพแต่รัฐบาลไม่ยอมส่งเสริมในการส่งออกเอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยไม่ชอบคนเขมรแต่เอาของเราไปขายต่อ อ่าหลักๆคนกัมพูชาเขาก็จะคอมเมนต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะแทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือพวกเขาจะเข้าใจไปเหมือนเหมือนกันก็คือคนไทยไปเอาข้าวของพวกเขาแล้วก็เอามาขายต่อซะอย่างนั้นนะครับก็งงกับความเข้าใจของพวกเขาเหมือนกันนะว่าจริงๆมันก็มีภาษาอื่นที่ติดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นภาษาฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามทำไมพวกเขาถึงไม่คิดบ้างว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงต้องมีภาษาอื่นๆติดไว้ด้วย ดันคิดว่าเอาข้าวของเขมรมาขายต่อซะอย่างนั้นเฮ้อ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็ขอไม่ออกความคิดเห็นกันแล้วกันนะเพราะฟังจากคอมเมนต์นะก็ได้แต่เกาหัวแล้วก็คิดในใจว่าอีหยังวะสุดๆเลยนะครับก็ไม่อยากจะออกความคิดเห็นอะไรมากนะแต่ถ้าหากทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็รบกวนพิมพ์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะแต่รบกวนนิดนึงคอมเมนต์แบบสุภาพชนกันหน่อยนะและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของน้าแล้วถ้าชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปด้วยและสุดท้ายขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ